มีอาการเกร็งเยอะ เคยกินยาลดเกร็งหรือเปล่า สำหรับเคสผมนะครับ ผมมีเคสที่มีอาการเกร็งอยู่ เยอะมากๆ ทั้งมือและก็ขานะครับ ซึ่งผมก็ได้คุยกับทางแพทย์ที่เขาดูแล ว่ามันต้องกินยาลดเกร็งหรือเปล่า เขาบอกผมว่า จะสามารถฉีดยาได้ แต่ว่าให้ผมเนี่ยลองดูก่อนว่า ถ้าเราสามารถที่การที่ทำท่าในการที่ท่านั่งแล้วแขนหรือการยืดเหยียดจนมันสามารถ ดีขึ้น ก็ไม่ได้กิน ผมเลยทำท่ากายภาพเต็มที่เขาบอกเต็มที่ครับ พอไปเจอเขาอีกอาทิตย์หนึ่ง เขาก็พบว่ามันเริ่มดีขึ้น ก็เลยไม่ต้องบอกไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องฉีดยาแล้วเก่ง ครับ เลยจะบอกว่าสำหรับเคสผมเนี่ย ไม่เคยกินยาแล้วเก่งนะครับ ผมลดเกร็งได้เนี่ยมาจากการที่ทำกายภาพ ตามที่นักกายภาพสอนทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งท่ายืดแขนนั่งยืดนั่งเท้าแขน ทั้งท่ายืดเหยียดขาต่างๆ ยืนเท้าขายืนพิงแขนอะไรพวกนี้นะครับ ทำให้เรานั้นถ้าเราสามารถ ทำได้ด้วยการกายภาพ แล้วก็ไม่ต้องกินยาลดเกร็ง ไม่ต้องฉีดยาลดเกร็งครับ ก็เลยได้เอามาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับสวัสดีครับ